สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ เชือกทองคำมีโอกาสได้พาพี่พาน้องมาเบิ่งวิถีควายอีกหนึ่งวิถีครับ วันนี้เป็นวิถีแบบดั้งเดิมนะครับ เป็นวิถีเก่า ที่เป็นการเลี้ยงควาย เหมือนเป็นควายไร่ทุ่งเฮาสมัยเก่าก่อนโบราณเดิม ทุกมื้อมีระบบการเลี้ยงควายแบบใหม่ แต่ว่าระบบแบบเก่าก็ยังคงมี ผู้ที่เพิ่นเลี้ยงอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็มา ศึกษาไปนำกันครับ ทั้งระบบเก่าแล้วก็ระบบใหม่ เพื่อเป็นแนวทางแล้วก็เป็นความรู้ให้ พี่น้องเกษตรกรผู้ที่ อยากจะพัฒนาควายเฮา ได้นำมาปรับประยุกต์เข้าร่วมกันครับ หม้องนี้เป็นอีก ควายจุดหนึ่งนะครับที่มีการเลี้ยงแบบ แบบปล่อยทุ่งครับ อยู่นี่น่าจะมีหลายเจ้านะครับ โอ้ควายเพิ่น
มีสามเจ้า
อยู่นี่มีอยู่สามเจ้าครับ มีควายอยู่สามเจ้าอยู่นี่ อ่าเดี๋ยวเรา สิมาพูดคุยกับ คุณพ่อผู้ผู้เพิ่นเป็นเจ้าของควายนำ พ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณพ่อแนะนำตัวนะครับ คุณพ่อหยังครับ
คุณพ่อประเสริฐพินพงศ์ครับ
พ่อประเสริฐพินพงษ์เนาะ
ครับ
พ่ออยู่บ้านไหนครับ
ดอนกลาง ตำบลหัวนาค่ำ
บ้านดอนกลาง
อำเภอยางตลาด กาฬสินธุ์ครับ
อ๋อ บ้านหัวนาค่ำ
ครับ
แม่นบ่พ่อหรือบ้านดอนกลางก่อน
บ้านดอนกลางตำบลหัวนาค่ำ
อ๋อ
อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์
ครับผม บัดนี้พ่อก็สิ มาเลี้ยงควายอยู่นี่ทุกมื้อแม่นบ่พ่อ
ครับ
อันนี้เพิ่นเอิ้นบริเวณหยังพ่อพื้นที่ตรงนี้
เกาะกลางหนองทึ่งครับ
เกาะกลางหนองทิ่ง
หนองทึ่ง
หนองทึ่งเนาะ เกาะกลางหนองทึ่ง
ครับ
อยู่นี่พ่อเลี้ยงมาโดนแล้วบ่ครับ ควาย
ประมาณโอ้ยหลายปีแล้ว จน ตั้งแต่มีควายก็มาเลี้ยงอยู่แต่นี่เลยแหละ
ประมาณจักปีพ่อคิดว่าพอจำได้บ่ครับ
สิบ สิบกว่าปีสิบห้าปียี่สิบปีได้แล้ว
สิเข้ายี่สิบปีแล้วเนาะ
ครับ
พ่อพ่อได้ควายมาพ่อซื้อมาแม่นบ่ครับ
ที่แรกก็ซื้อซื้อแม่พันธุ์มันมามันก็ขยายออกมันก็เลยหลาย
อืม
แต่ก็ทั้งขายเป็นน้ำ
ครับ ตอนนี้พ่อมีควายจักตัวครับ
สิบห้าตัว
มีอยู่นี่สิบห้าตัว
ครับ
แต่ว่าควายอยู่นี่มีจักเจ้าครับ
มีสามครับ
มีสามเจ้า รวมกันนี่นี่ก็ น่าสิ
ประมาณ สามสิบ เจ็ดบ่ถึงสี่สิบ
อ๋อ เกือบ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 สี่สิบเนาะ
ครับ
ครับผม แล้วบัดนี้ของพ่อพ่อเลี้ยงคือพ่อเอามาเลี้ยงตั้งแต่จักโมงครับ
สามโมง สามโมงเช้าออก สี่โมงแลงกลับสี่โมงประมาณสี่โมงสามสิบกลับ
อ๋อ สามโมงเช้าออกจากคอก
ครับ
แล้วก็สี่โมงแลงก็กลับเข้าคอก
เออตอนเช้าก็เอาฟางให้กินก่อนถึงปล่อยมา
อืม อ๋อ เอาฟางเอาเฟียงนี่ให้กินซะก่อนเนาะพ่อเนาะ
ครับมันหญ้าบ่เยอะก็เลย
อ๋อ
ทุนมันนำ
ครับ ใช้ระบบว่าเราเอาเฟียงมาช่วยแม่นบ่ครับ
ครับ
แล้วหัวอาหารมีบ่พ่อ
บ่ครับ
บ่มีหัวอาหารเนาะ
บ่มีหัวอาหารบ่ได้ ใส่ หัวอาหารเลยปล่อยธรรมชาติ
เอาแบบเป็นธรรมชาติเลย
เอาแบบดั้งเดิมที่โบราณเฮ็ดมาล่ะ
<laughs>
ยังบ่ทันได้พัฒนา
อ๋อ ครับ
แต่กำลังพัฒนาขึ้นล่ะกำลังสิเริ่มผสมเทียมกันแน่แล้วมันควายมันราคา มีตัวละแสนตัวละใดแล้ว
อ๋อ แล้วของเรานี่มีพ่อคุมฝูงบ่ครับ
มีพอธรรมชาตินี่แหละไอ้ลูก ในคอกนี่แหละก็มีทุกปีนะ ปีนี้ก็มีอยู่สามตัวอยู่
อ๋อ คือคันเวลา เวลาควายมันขึ้นมันหยังนี่ก็เอาพ่อเราเลยบ่ครับ
ครับที่จริงก็อยากได้ พอดีๆนะแต่ว่าพอรู้สึกว่ามันขึ้นมันนำกันแล้ว มันเลยบ่ทันจักเทีย
มันเอาบ่ทันบ่พ่อ
มันเอาบ่ทัน
อ๋อ บัดของเรานี่ได้มีระบบการแบบว่าได้ถ่ายพยาธิถ่ายหยังบ่พ่อ
ก็มีอยู่ถ่ายพยาธิก็ถ่ายอยู่ฉีดยาอีหยังก็ ถ้ามีโรคอีหยังก็ทาง หน่วยงานเขาก็ออกมาดูแลอยู่
ก็มีการเฮ็ดวัคซีนคือกันบ่ครับ
ครับมีทุก ทุกทุก อันปีละวัคซีน
อืม พ่อมี อั่น แม่ใหญ่จักโตครับของพ่อ
หาแม่
ได้ลูกควายทุกปีเนาะ
ได้ครับ
ปีละเท่าใดพ่อ จักโต ปีหนึ่งปีหนึ่ง
ปีนี้
ได้ลูก
ได้ สี่ตัวตัวหาเนี่ยเสีย
อ๋อ
คลอดออกมาบ่สมบูรณ์
ตายบ่ครับ
ตายยืนบ่ได้
อ๋อ
แล้วก็เป็นควายแม่ใหม่
อ๋อ เป็นควายสาว
เออแล้วก็บ่ เวลามันคลอดก็บ่รู้ว่า คอกมันก็เล่นมันก็เหยียบกันคือจังไดล่ะ
อืม
ตัวลูกก็ยามมื้อเช้าไปจึงรู้
พ่อบัดนี้ไอ้ อยู่นี่พ่อได้ขายทุกปีบ่ครับควาย
ขายยังปีนี้บ่ทันได้ขายแต่ว่าทุกปีขายปีละสามละสี่อยู่
อ๋อ ปีนี้บ่ได้ขาย
ปีนี้ก็ขึ้นป้ายไว้สามหรือสี่ตัวแต่ว่ายังบ่มีพ่อค้ามา
ปกติขายให้ผู้ใดบ่ นายฮ้อยบ่ครับ
ในในในห้อยในพวกพวกเขามาหาซื้อละ
อ๋อ พ่ออายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
แปดสิบปีเต็มๆเออแก่
แปดสิบปีแล้วบ่พ่อ <laughs>
แปดสิบเอ็ดกำลังย่าง
โอ้คือแข็งแรงนะพ่อ ยังมาเลี้ยงควายได้สบายเลยแม่นบ่
ครับ
อืม
เทปิดดังยนเหรอวะ
อ๋อเตะ <laughs> เตะปี๊บยังดังอยู่แม่นบ่
ครับ
<laughs> บัดนี้ไอ้มาจั่งซี้ก็ห่อข้าวมานำบ่พ่อ
ห่อมาเรียบร้อยข้าวน้ำห่อมา
ก็คือก็กินข้าวเที่ยงอยู่พี้เลย
ครับ
อืม บริเวณก็คือแถวนี้บ่พ่อ
ครับ
โอ้เนาะหม้องนอนน้ำเบิดเลยเนาะ
น้ำก็หลายจิตหญ้าบ่เยอะปานไหน
อ๋อแต่ว่าหญ้า ถ้าคันฝนตกมาเร่งๆก็สิหลายอยู่แม่นบ่
ครับ
อืม มีแค่สามเจ้าเนี่ยบ่พ่อที่มาเลี้ยงอยู่นี่
ครับ
มีอีกบ่ครับเจ้าอื่นเพิ่น
เจ้าอื่นก็ บางมือก็มาบางมือก็บ่มาก็คอยหมุนเวียนกันไปไปทางนี้ก็มี
โอ้ โอ้มันมันมีบริเวณอยู่หลายแม่นบ่ครับกว้าง
เดี๋ยว เออ มันบริเวณรอบหนองด้วย
อืม ก็ ปกติ ที่ปล่อยไปเนี่ยเป็นลูกลูกควายบ่พ่อที่พ่อปล่อย
เออก็เป็นลูก
ปล่อยไปแบ่งขายไปอะ
ลูกคอกแหละโดยมากจะปล่อย จำพวกตัวผู้
อ๋อ
ปีนี้ก็ตัวผู้มีอยู่สามตัวคือว่าสิปล่อย
ผู้อายุประมาณเท่าไหร่พ่อ
สองถึงสามปี
สองถึงสามปี
ครับ
สิปล่อยอยู่ราคาประมาณใดครับ
ก็สิอยู่ในราวประมาณห้าพันนี่แหละอยากได้ห้าพันแหละแต่ว่าในหอยยังบ่ทันให้พออยู่
ตัวละห้าพันบ่พ่อ
ก็เลย ก็ห้าหมื่นครับห้าหมื่น
โอ้ <laughs> ตัวละห้าหมื่น
ครับ
ว่ามันห้าพันผมก็สิจองไว้ซะก่อนซั้นดอกวะ
ลืมลืม ลืมข้าว
<laughs> ตัวละห้าหมื่นมีอั่นผู้อยู่
ครับ
สามบ่พ่อ
ตัวที่พ่อขายมีอยู่สาม
อ๋อ มันสิอยู่หว่างสองปีบ่สองถึงสามปีบ่ครับ
สอง สองถึงสามปีสองปีกว่าๆเนี่ยละบ่ทันถึงสาม
สองที่เข้าหาสามนี่เนาะ
ครับ แต่รุ่นหนึ่งก็กำลังซ้อนกันมาอีกปีหน้าก็ขายได้ละสุรินกันได้
อ๋อ
มีอยู่สองรุ่นนั้นก็ได้
อืมครับ
แต่ว่าควายแม่เนี่ยเขามาถามซื้อดูโพด แพงไว้ เอาไว้
โอ้แม่แม่ใหญ่ผมก็เห็นอยู่เดะพ่อสองสามแม่อยู่เดะ
มัน
แม่ใหญ่
มันมีอยู่
ที่ที่สูงสูง
อยู่สองแม่สูงสามแม่นี่แหละ
ครับ
แต่บ่ได้วัดเบิ่งมันจะได้
บ่ทันได้วัดจักเทื่อบ่พ่อ
ส่วนสูงมันจะได้พ่อที่เขาต้องการบ่เขา
เป็นตาได้พอร้อยสี่สิบบ่กะว่า
มันสิบ่คืออยู่บ่
<laughs>
ย้านอยู่ดอกร้อยสี่สิบบ่อยู่ดอกผมว่า
อืม โอ้ก็เป็นถือว่าเป็นความสุขหนึ่งบ่พ่อมาเลี้ยงควายนี่
ก็มันก็อายุมากแล้วมันก็ไปรับจ้างเขาก็บ่ได้ไปหาแนวอื่นก็บ่ได้ก็เลยเลี้ยงอันนี้ก็มาเฉลี่ยเบิ่งแล้วก็มันเฮ็ดรายได้ให้ปีละพอสมควรอยู่
อืม
อย่างพอใหญ่นอนอยู่ปีนี้เพิ่นก็ได้แสนห้าแสนหกแล้ว
อ๋อ
เพิ่นขาย
ครับ
แต่ผมบ่ทันได้ขาย
อืมของพ่อบ่ได้ขายเนาะ
ยังบ่ทันได้ขายปีนี้
พ่อสวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับ
พ่อชื่อว่าจั่งใดครับ
ทองคำภูพระศรี
คุณพ่อทองคำภูพระศรีเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อยู่บ้านดอนกลางตำบลหัวนาคำอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์
ครับ
พ่ออายุเท่าไหร่แล้วครับ
หมดหกสิบเก้านี่ล่ะ
หกสิบเก้าปีเนาะโอ้หกสิบเก้าปีเลี้ยงควายอยู่นี่จักโตพ่อ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดโตโอ้มีควายสิบเอ็ดโตรวมเบิดคอกบ่พ่ออืมปีนี้ได้ขายควายจักโตพ่อ
ขายสี่ตัวเลย
สี่โตเป็นควาย
ตัวกล้วยตัวเมียหมด
ผู้ ตัวแม่เบิดเลยเป็นควายสาวบ่พ่อหรือควาย
กล้วยสาว
อืมควาย
ตัวกล้วยสาว
ควายสาวสี่โตได้หลายปานใดพ่อ
แสนกว่านี่หรอก
โอ้บ่ธรรมดาแล้วเนี่ยพ่อ <laughs> ได้แสนกว่าบาทอยู่อืมพ่อก็สิมาเลี้ยงควายอยู่นี่เป็นประจำบ่
จำได้จนได้เกี่ยวเขาอยู่ที่นี้
เกี่ยวข้าวแล้วเอาลงนาบ่ครับบัด
ครับ
อ๋อคันเกี่ยวข้าวแล้วไป
เป็นเขาได้เกี่ยวเขาแล้วนี่เป็นอย่างนี้
ก็จะไปลงนาคันช่วงนี้ก็คือมาอยู่นี่ประจำเลย
ประจำฝนตกก็ลงมานี่ครับ
ก็สิมานอนอยู่จั่งซี้เนาะพ่อ
นอนอยู่ที่แล้ว
นี่ครับมีศาลาน้อยบ่แม่นศาลาน้อยเนาะอันนี้เป็นอั่นเป็นอันใดพ่อนี่
หัวพระ
หอพระพุทธรูปบ่ครับอยู่กลางอันนี้เป็นสวนสาธารณะเนาะเป็นหนองสาธารณะนะครับเพิ่นก็สิมานอนเล่นกัน
นี่ล่ะจนได้เกี่ยวเขาอยู่ที่นี้
นอนอยู่นี่
<laughs>
อืม
ปลานี่บ่ได้แล้ว
บัดนี้ไอ้พ่อมีอั่นควายอั่นพ่อพันธุ์บ่ครับ
ตัวหนึ่งพันเตี้ยทำมันนี่ละมันตัวเดียว
แม่แม่นตัวนี้บ่พ่อหรือบ่แม่น
ว่าคนจะฟัง
โอ้ยทางพู้น
เรื่องหลัง
โอ้ก็คือก็ผสมอยู่นี่เลยแม่นบ่
ก็จมมันนี่เลยมันขึ้นก็คือว่าเพิ่นเพิ่นให้เว้าละ <laughs> เอาบ่ทัน
<laughs> เอาบ่ทันบ่
เนี่ย
ก็อยากได้อั่น
ยังได้
ตัวดีดีอยู่ติ
ยังได้อยู่นี่เนาะบ่ได้
แต่ว่าก็ได้ควายขายอยู่ซุปีซุปีเนาะพ่อเนาะ
ขายทุกปี
พ่อเลี้ยงควายมาจักปีแล้วครับ
โอ้ยไล่ๆกันกับพ่อใหญ่นี่ล่ะ
สิเป็นซาวเนาะพ่อเนาะ
บ่ได้หยุดจักเทื่อเป็นพุ่นล่ะไล่กับพ่อใหญ่นี่ล่ะ
ครับ สิได้เป็นซาวปีพู้นแหล้ว
ไปไสก็ไปนำกันล่ะเลี้ยงควายบ่ไป
อ๋ออยู่บ้านเดียวกันนี่เนาะไปไสก็ไปนำกัน
ว่ากันจักเทื่อ เรือนก็ติดกันแล้วใกล้ๆกันล่ะ
อืม
ส่ำส่ำต้นไม้นี่
เรือนใกล้ใกล้กัน
พุ่น ฝากทาง
อ๋อ บัดนี้พ่อออกมาจักโมงยามมื้อเช้า
ส่ำกัน
พร้อมกันเลยเก้าโมงเช้า
มื้อหนึ่งก็ ก่อนมื้อหนึ่งก็รุ่นเพิ่น
อืม
ไล่ๆกันมานั่นล่ะ
สูสีกัน
สูสีกัน เข้าก็เข้าพร้อมกัน
กินข้าวเช้าแล้วก็เหลียวเบิ่งกันโลดไปได้เวลาแล้ว <laughs> เอิ้นกันพอได้เป็นหมู่เดะล่ะเนาะ
แม่น เอิ้น แม่น
มาก็มีหมู่นำกัน
ครับ
อา
ยามแลงก็สี่โมงกว่านี่ก็เข้าบ้านแล้วคือกันแล้วเข้าพร้อมกันแล้ว
อ๋อ ครับ ตอนนี้ควายยังมีขายบ่พ่อหรือขายออกเบิดแล้วครับ
โอ้ยเบิดแล้ว
บ่มีแล้วเนาะ
แต่ว่ายังอยู่หั่นบ่ทันขาย
อันยังอยู่แต่หมายถึงว่าตัวที่ขายนี่
บ่ทันมี
บ่ทันมี
บ่
มีแต่ซุมที่เก็บไว้
แต่ซุมเก็บไว้
ท่าเฮ็ด แม่พันธุ์แม่นี่ไป อืมก็สิแม่นปีหน้าพู้นเนาะ
พู้นล่ะ
อา
มีแต่ควายเถิก
โอ
ซุมค้วายแม่มันยังแต่แม่แม่มัน น้อยก็น้อยส่ำ
โอ้
ควายเถิกสองสามตัวนะครับควายเถิกน้อย
อ๋อควายเถิกน้อยเนาะเดี๋ยวรอจักหน่อยครับเดี๋ยวอีกตอนนี้เวียดนามเข้ามาบ่ทันได้
สิแม่นคนก็ว่าจั่งซั้นนายฮ้อยก็ได้
ครับ คือจริงๆเวียดนามเข้ามาได้แล้วแต่ว่า
ควายเถิกมันหลายโพดบ้านใดก็เดิน
แต่ว่ามันติดที่ว่าจีนไหมครับจีนเพิ่นบ่ทันได้เปิดประเทศตอนนี้
บ้านใดก็หลายโพดควายเถิก
ครับ
แต่ยายนี่ก็เจ็ดตัวควายเถิกมันสิขายอยู่
อ๋อ เดี๋ยวรอให้ประเทศจีนเพิ่นเปิดประเทศ
คู่หนึ่งอยู่ในบ้านควายเถิกใหญ่เพิ่น
อืม
ยาย
ครับ
มันปล่อยมาเก้าตัวหนึ่ง ยายก็สิบเอ็ดตัวคือกัน
อืมของยายก็สิบเอ็ดตัว
ควายเถิกเจ็ด
มีสามเจ้าเนาะอยู่นี่
สามตัวควายเถิกเพิ่นเจ็ดตัว
โอ้ครับครับ
เถิกใหญ่คู่หนึ่งอยู่บ้านออกมาบ่ได้มันไล่หมู่ ไล่ชนซุม
อืม
ทางเพิ่นเจ็ดเก้าตัวแม่นเบิด ของยาย
ป๊าดบรรยากาศดีแรงเนาะอยู่เนี่ย
ฝนตกหนาวเด้อยู่นี่
มันกว้าง คัน
ยามฝนตกลมจะหนาว
ครับ
ดังไฟ
อืม ครับพ่อมื้อนี้แวะผ่านมาก็เลยมาคุยนำขอบคุณพ่อหลายๆเด้อพ่อเด้อ
ครับ ครับครับขอบคุณครับ
ครับพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ